ยุทธศาสตร์กองทัพเรือที่จำเป็นต้องมีเรือดำน้ำไว้ปกป้องผลประโยชน์ของชาติในมิติความมั่นคงที่ซับซ้อนและเป็นอำนาจกำลังรบที่หลายประเทศทั่วโลกให้ความสำคัญรวมถึงเพื่อนบ้านอาเซียน แต่เส้นทางเรือดำน้ำไทยกลับไม่ราบรื่นทั้งข้อจำกัดด้านงบประมาณกระแสคัดค้านและปัญหาการส่งมอบจากทางการจีนที่ล่าช้าจากกำหนดเดิม เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า และปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ หลังจากเยอรมันปฏิเสธจำหน่ายเครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู สามเก้าหก ให้บริษัทของจีนเพื่อติดตั้งในเรือดำน้ำชั้นหยวนที่กองทัพเรือไทยจัดซื้อ ตามนโยบายเข้มงวดด้านการทหารและอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของทางเยอรมัน ซึ่งกองทัพเรือก็พยายามหาทางออกร่วมกับทางการจีนในเรื่องนี้แต่ล่าสุดการเจรจาก็ต้องเลื่อนออกไปจากปลายเดือนเมษายนไปเป็นเดือนพฤษภาคมเพราะการระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ในจีน โดยผู้บัญชาการทหารเรือยืนยันเดินหน้าโครงการและจะหาข้อยุติให้ได้โดยเร็วที่สุด ตามที่นายกรัฐมนตรีกำชับว่าต้องทำให้สำเร็จและเรือดำน้ำจะไร้เครื่องยนต์ไม่ได้
ผมให้นโยบายว่าดำเนินการให้ให้มันสำเร็จเท่านั้นแหละเพราะมันอยู่ในสัญญาอยู่แล้วเข้าใจไหม อ่ะก็มันไม่ได้ก็ไม่ได้ก็ต้องทำใหม่ ก็ก็เป็นอย่างนั้นละมั้ง
เดี๋ยวทาง คณะกรรมการซึ่งมีเสทรท่านก็คงจะ หารือในรายละเอียดนะครับแต่เราต้องทำให้ดีที่สุดอยู่แล้วเราต้องรักษาผลประโยชน์ของประเทศอยู่แล้วอันนี้แน่นอนนะครับ ก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับก็ไม่ต้องห่วงว่า เราต้องยึดถือผลประโยชน์ของประเทศชาติอยู่แล้ว
จุดเริ่มต้นโครงการขนาดใหญ่อย่างเรือดำน้ำยังส่งผลให้กองทัพเรือต้องบริหารจัดการงบประมาณภายในอย่างเข้มงวดปรับเปลี่ยนการจัดซื้อยุทโธปกรณ์อื่นๆตามลำดับความจำเป็นมุ่งเน้นซ่อมบำรุงและพัฒนาองค์บุคคล ท่ามกลางคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนว่าท้ายที่สุดแล้วกองทัพเรือจะแก้ปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ในโครงการจัดหาเรือดำน้ำอย่างไร แต่การคงสภาพความพร้อมรบและการรักษามาตรฐานองค์บุคคลผ่านการฝึกยังคงเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องเพิ่มความเข้มข้นกันต่อไป การฝึกกองทัพเรือประจำปีจึงต้องมีความต่อเนื่องและเข้มข้นแตกต่างกันไปตามสถานการณ์ โดยปีนี้กลับมาฝึกดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงในเวลากลางคืนหลังเว้นว่างมาถึงหกปีเพื่อเสริมสร้างความชำนาญของกำลังพลและทดสอบอาวุธยุทโธปกรณ์ในพื้นที่การฝึก จำลองสถานการณ์ตามแผนป้องกันประเทศที่ต้องเตรียมความพร้อมไม่ว่าวันข้างหน้าจะเกิดเหตุการณ์ไม่สงบขึ้นหรือไม่ก็ตาม ด้วยเหตุว่าแม้การฝึกจะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์จริง ประสิทธิภาพอาจจะลดลงจากปัจจัยต่างๆ ดังนั้นการฝึกจะเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับกำลังพล เพราะแม้ว่าอาวุธยุทโธปกรณ์จะมีประสิทธิภาพหรือราคาแพงมากแค่ไหน แต่เทียบไม่ได้กับทักษะความชำนาญ และความมั่นใจของผู้ปฏิบัติในสนามรบจริง ดวงทิพย์เยี่ยมพบ ข่าวเจาะย่อโลก รายงาน
คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ